สวัสดีชาวหมีมูวี่ทุกคนครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่มีหนังหลายเรื่องน่าสนใจเข้าฉาย ไม่ว่าจะเป็น Scream ภาคใหม่ล่าสุด House of Gucci Belle และ Nightmare Alley ครับ จริงๆก็อยากดูทุกเรื่องเลยนะครับ แต่ต้องตัดสินใจเลือกสักหนึ่งเรื่องก่อนครับเพื่อนำมารีวิว และหนังที่ผมเลือกก็คือ Nightmare Alley นั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจดูหนังเรื่องนี้ก็เพราะว่าผู้กำกับนั่นเองแหละครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยกำกับโดยกิเยโม เดลโตโรเจ้าพ่อแห่งเหล่าสัตว์ประหลาดในโลกของฮอลลีวูดครับ ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ ตัวผมนั้นไม่เคยรู้จักชายคนนี้มาก่อนจนกระทั่งได้ดูหนังเรื่อง Scary Story to Tell in the Dark ครับ รู้สึกชื่นชมทั้งวิธีการเล่ามุมกล้อง แล้วก็อีกหลาย ๆ องค์ประกอบครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเหล่าตัวสัตว์ประหลาดนั่นเองทำให้ผมเนี่ยเริ่มจะย้อนดูผลงานของเขา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้กำกับที่ผมชื่นชอบในฝีมือก็แล้วกัน คราวนี้เนี่ยมากับหนังเรื่องใหม่อย่าง Nightmare Alley ครับ ผมเนี่ยก็เลยตัดสินใจดูแบบไม่รับรู้ข้อมูลใดๆทั้งสิ้นครับ รู้แค่เพียงว่าเรื่องนี้กำกับโดยใคร และพระเอกก็คือแบรดลีย์คูเปอร์รู้แค่นั้นจริงๆครับ เป็นแนวอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำซึ่งก่อนจะไปพูดถึงความรู้สึกหลังดูนะครับ เราไปฟังเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้กันก่อนแล้วกัน Nightmare Alley นั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ของสแตนครับ ชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะหนีอดีตมาจากสถานที่อันห่างไกล เขาจับพลัดจับผลูได้มาทำงานในคณะสวนสนุกเล่ร่อน ที่คอยเดินทางไปเปิดแสดงตามชานเมืองในเมืองต่างๆ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนทะเยอทะยาน เขาฝึกฝนตัวเองจนกลายเป็นนักแสดงมายากลที่สามารถเดาและชักจูงคนดูได้อย่างน่าเหลือเชื่อด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำครับ เขากลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง แต่ดูเหมือนว่าเขายังคงไม่พอใจ ก็ตัดสินใจใช้ทักษะนี้ พาตัวเองถลำลึกไปสู่การเป็นร่างทรงจอมปลอม เรื่องราวจะจบลงอย่างไร ติดตามได้ใน Nightmare Alley ทางฝันร้ายสายมายาครับ ความรู้สึกแรกหลังดูจบก็คือประทับใจครับ แม้ว่ามันจะไม่ใช่หนังที่หวือหวา แต่มันก็ทำให้เรานั้นเกาะติดอยู่กับเนื้อเรื่องได้ตลอด สอง ชั่วโมงครึ่งของมันได้อย่างสบายๆครับ ไม่มีช่วงไหนเลยที่รู้สึกว่าหนังมันขาดความน่าสนใจ มาพูดกันที่เรื่องของวิธีการเล่ากันก่อนครับ หนังจะพาเราคนดูนั้นตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆ มีหลายครั้งครับที่ผมถึงกับเปลี่ยนท่านั่งเป็นท่านั่งแบบเอาจริง เพื่อจะได้จดจ่อกับหนังมากยิ่งขึ้น แต่อย่างที่บอกนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในหนังนั้น มันไม่ได้หวือหวาฉูดฉาด แต่จะชวนให้เรานั้นถลำลึกลงไปเช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในหนังนั่นเองครับ บางไดอะล็อกบางคำพูดที่ถูกพูดไว้นานแล้ว ก็จะกลับมามีความหมายในฉากบางฉาก ดังนั้นต้องตั้งใจดูนิดนึง แต่ก็ต้องบอกตามตรงครับว่านี่ไม่ใช่หนังที่เหมาะกับทุกคน นี่เป็นหนังที่ถ้าเกิดว่าบางคนดูเนี่ยก็จะพูดว่าหนังอะไรพูดกันทั้งเรื่อง หนังเรื่องนี้เนี่ยมันเน้นไปที่อะไรแบบนั้นครับ เฉือนกันทางคำพูดทางการกระทำเป็นหนังที่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเล่าผ่านมุมมองของตัวละครหลัก ดังนั้นอะไรที่เขาไม่รู้ คนดูก็จะไม่รู้เช่นเดียวกัน และจะได้รู้พร้อมๆกันกับตัวละครหลักของเรื่องเลยนั่นแหละ ต่อมาครับชอบมากๆเลยก็คือเรื่องของภาพนั่นเอง นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้หนังที่ยาวถึง สอง ชั่วโมงครึ่งนั้น ดูได้แบบเพลินๆครับ ต้องบอกก่อนว่าแม้หนังเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ใช่หนังสยองขวัญ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหนังเรื่องนี้มันไม่น่ากลัว บ่อยครั้งครับมันทำให้เรานั้นหวาดหวั่นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ทั้งจากมุมกล้อง ทั้งจากเรื่องราว เมื่อสองอย่างนี้มันถูกนำเสนอออกมาได้อย่างลงตัว มันก็ง่ายเหลือเกินครับที่จะทำให้เราคนดูนั้นรู้สึกกังวล แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าขาดการแสดงที่ดีมากๆของนักแสดงแบร์รี่คูเปอร์นั้นเอาอยู่จริงๆกับทุกๆฉาก ใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่าชื่นชอบพี่เขาอยู่แล้ว เรื่องนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ อีกหนึ่งคนที่เล่นได้ดีมากๆเลยก็คือเคท แบลนเชตที่รับบทนักจิตวิทยาภายในเรื่องครับ เธอทำตัวลึกลับได้เก่งมากจริงๆ ตลอดทั้งเรื่องครับ ผมเดาไม่ได้เลยว่า เธอคนนี้ต้องการอะไรและกำลังทำอะไรอยู่ คือใช่ครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมาจากบทมันมาจากเนื้อเรื่อง แต่ว่าเธอก็แสดงออกมาได้อย่างสมบทบาทแล้วก็ดีมากจริงๆ แล้วในเรื่องเนี่ยก็มีวิลเลียมเดโฟด้วยนะครับ หรือว่ากรีนกอบลินที่เราเพิ่งดูกันไปใน Spider-Man นั่นแหละครับ ใครที่ยังชื่นชอบการแสดงของเขาก็สามารถมาติดตามต่อได้ในหนังเรื่องนี้ครับ ที่ชอบที่สุดของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น Character Development หรือว่าพัฒนาการของตัวละครนั่นเองครับ สแตนหรือว่าพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ที่เขายังเป็นแค่คนใช้แรงงานในสวนสนุกเร่ร่อน จนไปถึงจุดที่เขานั้นเป็นหนึ่งในคนที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมือง เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในการตัดสินใจทำเรื่องต่างๆของเขาครับ มันจะชวนให้เราตั้งคำถามไปตลอดว่า เขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว หรือว่าเขาเพิ่งจะเปลี่ยนไปเพราะอะไรบางอย่าง คนที่ดูหนังไปแล้วชอบเดาเนื้อเรื่องล่วงหน้าไปอย่างผมเนี่ยสนุกจริงๆครับกับการดูหนังเรื่องนี้ สรุปเลยแล้วกันครับ นี่ไม่ใช่หนังที่เหมาะกับทุกคนนะครับ แต่ผมก็แนะนำนะครับ อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ลองไปดูหนังเรื่องนี้ครับ สาเหตุก็เพราะว่าอยากให้ลองเปลี่ยนบรรยากาศกันดูบ้าง ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราดูหนังแอคชั่น หนังฮีโร่ หนังบล็อกบัสเตอร์ต่อเนื่องมากๆครับ เปลี่ยนมาดูหนังแนวนี้ที่เน้นไปที่เรื่องราวของมันมากกว่าความฉูดฉาด เรื่องที่เน้นไปที่การเล่าเรื่องที่คมคาย จะใช้คำว่าเป็นหนังแก้เลี่ยนก็ได้ครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกนะครับ เพียงแค่มันสนุกคนละแบบกับหนังที่เราดูในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาก็เท่านั้นเองครับ นี่ไม่ใช่หนังที่ดูยากเลย มันเล่าอย่างตรงไปตรงมาแบบนิทานอีสปครับ อะไรที่เกิดขึ้นเราก็เข้าใจแบบนั้นเลยทันที ไม่ต้องตีความให้มากครับ ดังนั้นดูได้ง่ายๆ ไม่ต้องกังวล เพียงแค่เปิดใจก็สามารถดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนครับ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ จาก mheemovie สำหรับ Nightmare Alley เรื่องนี้ แม้ว่าใน Golden Globe ที่ผ่านมานะครับ จะไม่ได้รางวัลติดไม้ติดมือมา แต่ก็ยังเป็นหนังที่น่าสนใจอยู่ดีครับ แต่ก็เช่นเคยครับ อย่างที่พูดทุกครั้งเลย สิบ ปากว่านั้นไม่เท่ากับตาเห็น Nightmare Alley จะสนุกและน่าสนใจอย่างที่พวกเราบอกไหมหรือจะทำให้คุณเนี่ยหลับตั้งแต่ สิบ นาทีแรก ไม่มีใครบอกคุณได้ครับ นอกจากตัวคุณเอง ไปพิสูจน์ได้ครับ ด้วยตาของคุณเองแล้ววันนี้กับ Nightmare Alley ทุกโรงภาพยนตร์ครับ